เฮ้ย เตะก็ดึก จบเกือบเช้า แต่ผลการแข่งขันออกมา เบิร์ดคัมซิวัล และเพื่อนร่วม ลีกอย่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ฟอร์มกำลัง แรงแรง แล้วก็ใกล้ที่จะถึงเวลาที่จะต้องเจอกันแล้วในศึกแดงเดือด ถ้าเล่นแบบนี้ก็ บอกได้คำเดียวว่าตัวใครตัวมันแหละครับพี่น้องเอ้ย เบิร์ดคัมซีวัลจริงๆ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel Max ฟุตบอลมวยไทยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวัน อังคารที่ 5 มกราคม 2563 อ๋อ ขอโทษครับ 64 ขออภัยครับ วันนี้ตรงกับวัน ที่ ฟุตบอลอาจจะน้อยลงไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังพอมีให้เราได้ลุ้นได้เชียร์กัน วันนี้ลีกหลักๆนะครับ ก็คงจะเป็นศึก คาราบาวคัพนะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้ เห็นภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสเปอร์ครับวันนี้มีโปรแกรมลงเตะเจอกับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็ต้องดูว่าเจ้าของภาพ ในวันนี้ จะได้จูบกำปั้น หรือเปล่านะครับแฮร์รี่เคนจะได้ ซัด ยิงใส่ เบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามกัน แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ชนะครับ เพราะมูรินโญ่เป็นสิงห์บอลถ้วยอยู่แล้ว ส่วนจะชนะเยอะจะชนะน้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับจังหวะของเกม ว่าจะเล่นเหมือนวันที่เจอลีดหรือเปล่า นะครับ ถ้าเล่นแบบวันที่เจอลีดก็ มีโอกาสที่ จะ ยิงได้เยอะนะครับ แต่เราก็ต้องรอติดตามกัน วันนี้คัดมาฝากไว้1คู่แล้วกัน เพราะว่าบอลน้อยจริงๆนะครับ จริงๆมีลีกเดอร์ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ดู นะครับ ก็เลยวันนี้คัดสเปอร์มาฝากกันก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ